3 เมตรพอดี พอดี พอดี อู้
3 ตัน 9
3 ตัน 9เลยนะ
3 ตัน 9 90
ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราพามาดูอีกหนึ่งเชือกนะครับ พลายโชคชัย กับแม่ขนุนนะฮะ เรามาดูกันว่า พลายโชคชัยน้ำหนัก ขนาดนี้จะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ดูเนื้อตัวของแกสิครับ ฮะ ว่าสูงๆบ่ฮะ พาไปจัดซะหน่อย แล้ววันนี้จะพามาวัดส่วนสูงด้วยนะครับ พลายโชคชัย ได้อยู่3 เมตร ดูแล้ว3 เมตรพอดี พอดี พอดี 3 เมตรพอดีครับ
3 เมตร
ฮะ ฟลุกเท่าไหร่
3 เมตรกว่า
3 เมตรกว่า อันนี้3 เมตร พอดีนะครับนี่3 เมตรพอดีพอดี
ไอ้เหี้ยทำพอละก่อน
ฮะ
เดี๋ยวทำพอ
แม่นเหรอ
อาจารย์ไงเนาะ
3 เมตรพอดี3 เมตรพอดี สูสีครับสูสีพลายฟลุก ก็ถือว่าดีอยู่ครับ เข้าเกณฑ์ดีอยู่ครับ
ผีไข่ข้างได้คักแน่เลยหลัง
ผม เดี๋ยวตอนชั่งน้ำหนักเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ควานใน90ครับคิดไว้เลย
เขาให้ควานลงครับ
ฮะ
เขาให้ควานลง
จริงเหรอ
ครับให้ควานลงครับ เดี๋ยวตอนชั่งเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูครับผม ครับผม ตอนนี้พลายโชคชัยกำลังมานะครับ กับน้องขนุน ดูครับว่าน้ำหนักของพลายโชคชัย จะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ดูครับ อู้4 ตันเลยนะ
ควานหนักเท่าไหร่ครับ
90ครับ
อู้ทำไมหนักแท้
39
อู้
3 ตัน 9
3 ตัน 9เลยนะ
3 ตัน 9 90 ขาด10 กิโลถึง4 ตัน
โอ้รูปร่างอย่างนี้ถึงเกือบ4 ตันนะครับนี่โอ้ ไม่ธรรมดาครับ
เฝ้ามาโอ้สร้างตัวนี้เฝ้ามามันตัวนั้นบ่มันไหม
เอ้า
ควานเท่าไหร่
ตะเลได้สามทนายกัน
ฮะ
เท่าตัวไหน
ว่ามันอยู่หัน
เท่ากัน
สร้างแหมมันแหม
แล้วภูคำสูงดิ
เอามันเนี่ย
4 ตัน คือน้ำหนักสุดแล้ว
เอาลุย
อ๋อ
ค่อยๆไปอย่าให้แท่งค่อยๆมาสั่นนั่นแหละ
อันนี้เท่ากันนะครับนี่
ค่อยๆเข้าไปเรื่อยขึ้นเรื่อยกันไปบังคับแล้วมันก็ไปที่นี่
พ่อใหญ่เท่าไหร่พ่อใหญ่ของพ่อใหญ่
4 ตัน 6 ตัน
ฮะ
4 ตัน 60 กิโล
โอ้พอๆกันเลยครับนี่พอๆกันเลยครับ
ไป
นี่นี่ก็เกือบ4 ตันเหมือนกันเลย
ตัวนี้พอถึง4 ตันตัวนี้4 ตัน
นั่นแหละอันนั้นมันอันนี้มัน4 ตัน
3 ตัน 9
เออนั่นแหละมันก็พอๆกันแหละ <laughs> แต่ดูความสูงกับความนี้ไม่เหมือนกันนะครับ
อันนี้ปล่อยเลยปล่อยขึ้นแบบบ่ตั้งคนได้นี่ ปล่อยเลย
พ่อใหญ่ เอา
3 ตันเท่าไหร่นะ ทอแก้ว โอ้คนแม่ขนุนนี่ทอแก้ว
เป็น
ฮะ
อ่านมา2 ตัน 8เท่าไหร่สิ
โอ้ย อันนี้มัน เขาหัวจะเก็บเวลาเขาเรียนครับ
ก็ไม่ธรรมดานะครับนี่พลายโชคชัยนี่ น้ำหนักควานไปด้วย100 กิโล ก็เบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งควานทั้งช้างก็
3 ตัน 9
4 ตัน
ตันกว่า
4 ตันกว่าๆ4 ตันประมาณ4 ตัน 50เมื่อกี้ครับ บวกควานไปด้วยนะครับ ก็ถือว่า อ้วนไปหน่อยนะ ความสูงก็เท่าไหร่3 เมตร
3 เมตรครับ
แน่นอนเลยครับสมส่วนมากเลยครับ สมส่วนครับ
ยกหนักเขา
ก็ดูเนื้อตัวของแกก็ดู มาตรฐานดีครับ สมแล้วนะครับนี่ ควานเลี้ยงดีครับ ช้างเชือกนี้นี่ตกมันทั้งปี
ตกมันทั้งปีครับ
เกือบทั้งปีครับ
เพิ่งได้ขี่ครับ
เพิ่งได้ขี่เร็วๆนี้เอง เพิ่งได้ขี่มากี่เดือนแล้ว ไม่ถึงเดือน
3 ถึงเดือน
ยังไม่ถึงเดือน
เดือนหนึ่ง
อ๋อครับผม
ไปเป็นไงพงเอายาไปไหนเนี่ยเป็นไงพง
ครับผม ก็อ่ะเดินกลับบ้านครับผม
ครับครับ
โชคดีมีชัยครับผม
อย่าลืมให้เพิ่มค่าอาหารให้ผมด้วยนะครับ
<laughs> ครับผมก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน